สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ผมพอกันเฉลิมที่เคยครับผมกับช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับผม วันนี้กับพาพี่พาน้องมากินอาหารจานด่วนเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยมีอย่างมากมายครับผมการข่าวจานอันข่าวถ้วยหนึ่งครับ ปลาเส้นใหญ่พัดลานาครับผมข่าวลองข่าวคือเก่ามาพี่น้องมาแซ่บๆกันครับผม
โอ้ห่อนห่อนได้จ้ะพี่น้อง ทวนทวนได้
อืมอืม
เห็ดยางหลายเลยจ้ะมื้อนี้
พี่น้อง
เน้นเห็ดด้วยจ้ะมื้อนี้
<coughs> คำแรกเอาเลยพี่น้องเลย
เห็ดคู่
ขอโทษขอไป ครับกินเป็นใหญ่เนาะพี่น้องเป็นใหญ่ พัดลานา
อืม
<coughs> ค่อนข้างที่จะ จิต
ปะทุ
จิตจ้าดอยู่พี่น้อง กินง่ายครับพี่น้องแต่ก็ระวังสมัคร
ถ้าเขามาหายเพื่ออยาก
เฮ้ยพี่น้องไหม
อืม
แหกคอเลยคืนพิษหู
เห็ดอะไรรู้มันแสบบ่
อืม แบบพ่อ
อืม
จากเขาตักเขากินกับต่างหาก
เห็นไงเหนียวเหนียวนุ่มๆนี่พี่น้อง กินง่ายๆ
เมนูง่ายๆครับ อืม อืม
ดอกมะกรูด
อืม ยอด
ยำได้อยู่มั้งเห็ด
อืม
ดอกผักกระหนุ่มเยอะเลย
อืม
ดอกมะกรูดกินง่ายหอม
อืม อืม ผักเขาไว้ เบาท้องห้องฝั่งด้วย
อืม
เด็ดหากินเอาพี่น้องเอ้ยอาหารบ้านนอกบ้านนา เอาง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะเมนูหนึ่ง อืม อืม
เท่าไหร่ว่าหมูบด
อืม ไป
อย่างจะพิษหัว อืม อืม แล้วจวดๆเลยพี่น้องอ่ะ
อืม กินง่ายพี่น้องแต่ระวังหน่อยนึงเท่าละ
อือหือ
อืม
จ้ะ
สุดยอดเนาะ กลมกลม
เฮ็ดเองบ่ต้องปรุงเพิ่มเลยจ้ะ
อืม
อือหือ
ปรุงแล้วมาจากเตาเลยน้อง
เดี๋ยวเดี๋ยวจบ
อืมคือ คลิป ว้า สุดยอดเลยพี่น้อง เอ้ยเป็นพี่น้องอืม
เหนียวเยอะเส้น
มะนาว อืม มีผู้ใดกินน้ำเลยพี่น้อง มุลมสมบูรณ์ไปด้วย อัดแน่นเลยพี่น้อง
อือหือ
คือเขากินแขวดีๆกามดีๆฟันดีๆหาข้ามเบิก ว่าให้อิ่มก็ ไปกินเองเนี่ยนะจังครับ
ไข่ไข่ขนก้น
อืม เราดีกามดีๆหน่อยไหม นอนบดออกบดออก
ไอ้พวกอีมีอีกเหรอ
อืม แบ่งไปให้
ใช่ไหม
อืม เฮ็ดเรื่องนึงก็เลยกินของบ้านพี่น้อง พ่อแม่ก็เลยกินน้ำ มันก็เป็นบุญ ได้ให้พ่อให้แม่กินน้ำ นั่นละ
อืม
บุญยังกับพระซ้ำ พ่อให้แม่เลยกินน้ำ บุญในพี่น้อง กินกับปากกับของพ่อแม่บ่ได้กิน แต่เป็นว่าปากกับของพ่อแม่บ่ได้กิน
หมูเป็นหมูเลยจ้ะ
เค เค เอฟ ซี พิซซ่า แมคโดนัลด์ นั่งกินแซ่บเป็นเจ้าของพ่อแม่ปะทุกอยู่เฮือนมันก็บ่แม่นเนาะพี่น้องเนาะ เว้าสู่กันฟัง อืม
บ่ไหวแล้ว
อืม
ไปหลายคน
ว่า
เอาจนจุกเลยพี่น้อง หนูแห้งหลายเลยจนมาเบิ่งเจ้าของ
อืม
อืม หมูกันเอ้เห็ดเน็ตเน็ต
อืมรสกรอบพี่น้องอืม
อืม
กรอบ อืมแบบ คือบัดจบกินครับพี่น้อง การเดี๋ยวอยู่ การกาไก่อยู่เนาะพี่น้อง ข้ามกาไก่ เลิกครับ ครับผมก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ที่เข้ามาติดตามรับชมเนาะพี่น้องช่องสองผู้เฒ่าพากิน Channel ครับผมก็อิ่มๆแซ่บๆนำกันคือเก่าครับผม อี พี หน้าจังพ้อกันใหม่ครับผม อี พี นี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้สองผู้เฒ่าพากิน Channel รับเลยครับพี่น้อง ครับผม ที่ประจำนี้ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า